เปล่าๆฉันเผลอล้มเพราะหลบหน้ายูเฟยหยาน พี่คะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะฉันเหนื่อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับไปมิงเยกันแน่ ทำไมถึงปล่อยให้ผู้หญิงบ้ามาลักพาตัวเธอไป พวกเขามีคนเยอะขนาดนี้ แค่ผู้หญิงคนเดียวก็ยังปกป้องไว้ไม่ได้เลยเหรอ พี่คะ พี่มีเบอร์ของเหลียนเฉิงไหมคะฉันอยากจะบอกเขาว่าฉันปลอดภัยแล้ว เธอโทรหาฉันแค่คนเดียวเหรอ ฉันไม่มีเงิน แถมเงินที่ใช้โทรก็ยืมมาจากคนผ่านทางมาน่ะ อีกอย่างฉันจำเบอร์โทรศัพท์ของเหลียนเฉิงไม่ได้ด้วย โทรไปเถอะ ในใจของเธอ ฉันสำคัญมากเลยใช่ไหม ความรู้สึกแบบนี้ของการถูกพึ่งพาและเชื่อใจ เหลียนเฉิง เคอเคอตอนนี้เธออยู่ที่ไหน อย่าขยับนะ ให้เวลา1 นาทีอย่าวางสายนะ ไม่ต้องมาหาฉันหรอก ฉันอยู่กับพี่ซูหานเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านไปกับพี่เขา ฉันแค่อยากจะบอกนายว่ายูเฟยหยานทำร้ายคนระหว่างทาง นายไปให้คนคนนั้นรีบพาเธอกลับไปเถอะ ฉันกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันได้ที่อยู่ของเธอแล้ว อย่าไปไหนล่ะคนของพวกเราอยู่แถวนี้แล้ว รีบตามไปเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องแล้วล่ะ ฉันจะไม่กลับไปอีกแล้ว ฉันแค่อยากบอกว่าฉันปลอดภัยแล้ว ขอโทษนะเหลียนเฉิง ฉันวางสายก่อนนะบ๊ายบาย เคอเคอเดี๋ยว พี่เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ได้ เข้าไปในบ้านอาบน้ำก่อนเธอจากนั้น เคอเคอฉันมารับเธอ ถ้าฉันเป็นนาย ฉันจะทำตามความต้องการของเธอ เธออยากไปที่ไหนก็ได้ไป ทำไมล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะผลักเธอออกไป เธอน่าจะรู้ว่าฉันไม่เคยคิดจะใช้เธอแลกเปลี่ยนอะไร ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความคิดที่จะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่ชอบคนพวกนั้น ฉันจะไล่พวกเขาออกไปให้หมด เธอจะได้ไม่ต้องเจอพวกเขาอีก กลับไปกับฉันได้ไหม เคอเคออย่าเข้ามานะ ฉันไม่กลับไปอีกแล้ว ยูเฟยหยานหนีไปแล้ว นายตามเธอไปเถอะ ต่อไป เรื่องของพวกนายไม่เกี่ยวอะไรกับฉันแล้ว นายไปปกป้องคนที่นายควรปกป้องเถอะฉัน แต่คนที่ฉันอยากปกป้องมากที่สุดตั้งแต่ต้นจนจบมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น พี่ให้พวกเขาไป ฉันไม่อยากเจอเขาอีก พวกเขาไม่มีใครเป็นคนดีเลยสักคน พวกเขาทุกคนอยากให้ฉันตาย ขอร้องลาให้พวกเขาไปเถอะ อย่าบีบบังคับเธอ ฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายเธอจริงๆ ไม่เคยเลย แต่คนรอบตัวฉันกลับไม่สนใจชีวิตเธอเลยสักคน เธอพูดถูก พวกเราน่ะไม่ใช่คนดีสักคน รวมถึงฉันด้วย นายว่าฉันเป็นคนแพ้ใช่ไหม ฉันไม่เคยเห็นเขายิ้มแบบนั้นมาก่อนเลย แบบหงอยเหงามาก อี้หลางล่ะ ปกติเขาเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวทุกครั้งวันนี้เขาไม่อยู่หรอ เขาตายเพื่อเธอ เขาตายที่แทบเท้าของนายท่าน ต่อไปเขาจะไม่มารบกวนเธออีก เธอพอใจหรือยังเฟยหยาน อี้ฉางตายแล้วเหรอ เป็นไปได้ไง ผู้ชายที่พาฉันกลับมาต้องโกหกฉันอยู่แน่เลยใช่ไหม แต่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาอยู่ที่ไหนกันนะ ให้ฉันเข้าไป เพราะนายจะขังเธอไว้แบบนี้ไม่ได้นะ คุณไต่ไต่คุณเข้าไปไม่ได้นะครับ ไต่ไต่ผู้หญิงคนนั้นที่ช่วยฉันเปิดกุญแจมือ พวกแกอยากตายใช่ไหม ทำบ้าอะไรอยู่นะ ยังคิดว่าตัวเองสร้างปัญหาไม่ใหญ่พอหรือไง ถ้ายังสร้างปัญหาอีกเธอก็ไปกักบริเวณด้วยเลย ฉันไม่ได้ ออกไป ฉันไปก็ได้พวกนายอย่าดูพี่ไฟหยานเลย เปิดประตู ให้ความร่วมมือหน่อยนะ ฉันไม่อยากทำอะไรเธอหยาบคาย ไม่นะ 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 ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ทรมานมากเลยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ฉัน คุณยังมีความหวังอยู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเต็มใจที่จะเดินต่อไปหรือไม่ ลองนี่ดูสิตอนที่รู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ความเจ็บปวดอาจจะทำให้เธอมีสติอยู่ก็ได้นะ <laughs> ได้ผลจริงๆด้วย อดทนไว้เธอจะต้องเรียนรู้การอดทนขอแค่ฉันเชื่อมั่นในตัวเองและยังมีหมิงเคออยู่ ไม่นะไม่นะอย่าฆ่าฉันอย่าผลักฉันออกไปออกไป เคอเคอเป็นอะไรไหมฝันร้ายเหรอไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว พวกเขาต่างก็อยากทำร้ายฉัน คนนั้นคิดจะฆ่าฉันจริงๆ ไม่ต้องกลัวนะยูเฟยหยานฉันจะไม่ปล่อยให้เขามีโอกาสได้มาปรากฏตัวต่อหน้าเธออีก ฉันไม่ชอบฆ่าคนหรอกนะแต่ถ้าหากการมีอยู่ของยูเฟยหยานทำให้เธอทรมานฉันไม่สนหรอกจะให้ผู้หญิงคนนั้นหายไปตลอดกาลก็ได้ ฮะ เขาคิดว่าคนที่ฉันกลัวคือยูเฟยหยานสีหน้าเมื่อกี้ของเขาเหมือนจะฆ่าใครบางคนเลยใช่หรือเปล่า พี่คะยูเฟยหยานเป็นคนดีเธอคอยปกป้องฉันมาตลอดทาง สำหรับเขาแล้วการฆ่าคนมันเป็นเรื่องธรรมดาหรอ อย่าโกรธเลยนะเธอไม่เคยคิดจะทำร้ายฉันทั้งหมดนี้เธอไม่ได้ยินยอมเอง คนที่เธอกลัวไม่ใช่ยูเฟยหยานงั้นเมื่อกี้เธอพูดถึง ฉันไม่อยากพูดถึงมันอีกแล้ว มีบางเรื่องที่ไม่ควรพูดให้มันสุดขีดเกินไปไม่อย่างนั้นฉันกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไปทำเกินสุดขีดเหมือนกัน เอาล่ะยังไม่เช้าเลยเธอนอนต่ออีกหน่อยได้ไหม พรุ่งนี้มีรายการไหมถ้าเหนื่อยเกินไปฉันจะโทรไปลางานให้นะ พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนจะไปเมืองภาพยนตร์จะทิ้งงานไว้แบบนี้ไม่ได้ฉันจะพึ่งพาคนอื่นไม่ได้แล้ว นอนเถอะฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอรอเธอหลับแล้วค่อยไป ขอแค่เธอต้องการนับจากนี้ไปฉันจะเป็นคนสนิทที่สุดของเธอในโลกนี้ เธอสามารถพึ่งพาฉันได้เชื่อใจฉันได้ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอเด็ดขาด ขอเพียงเธอเชื่อฟังฉันอยู่กับฉันและไม่ทรยศฉันไปตลอดกาลฉันจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก หรือบางทีเขาเหงาเกินไปดังนั้นจึงต้องการระบายอารมณ์ และฉันก็ได้รับความรักความเมตตาจากเขา แต่ยิ่งเป็นแบบนี้เราให้เขารู้ว่าฉันโกหกเขาตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันจะทนการแก้แค้นของเขาไหวหรอ บายบายพี่ซูหาน เคอเคอ เอ๊ะพี่ซูหานทำไมถึง นั่นมันไม่ใช่ที่จอดรถรีบขับรถออกไปเถอะ เธอลืมเอาอาหารเช้ามาด้วยนะ บาดแผลบนคอต้องระวังอย่าให้โดนน้ำเข้าใจไหมเอาล่ะมันต้องเร่งฉันไปแล้วล่ะ วันนี้พี่ชายเธอดูแปลกจังไม่เคยเห็นเขายิ้มสดใสขนาดนี้มาก่อนแถมยังอ่อนโยนมากด้วย เธอเคยเจอหน้าเขากี่ครั้งล่ะจะถึงเวลาเรียนแล้วรีบไปกันเถอะ เธอยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวค่อยกินไม่เป็นไร เคอเคอวันนี้ฉากแรกเธอต้องโดดหน้าผาเมื่อเช้าคุณหลงต้าได้ทักทายพวกเราไว้แล้ว เพื่อความปลอดภัยเขาหา stand-in ให้เธอนี่คือปายเฮอ ฉันมีธุระเรื่องอื่นต้องไปทำขอตัวก่อนนะพวกคุณไปทำความรู้จักกันก่อน ที่แท้คนที่เดินอยู่กับหยางซิวยี่วันนั้นก็คือเธอไม่แปลกใจเลยที่ฉันรู้สึกคุ้นเคยหน้าเธอ แต่ทำไมถึงได้บังเอิญขนาดนี้ที่เราหา stand-in โดยด่วนแต่กลับเป็นเพื่อนของหยางซือยี่ ไม่นึกเลยว่าบนโลกนี้จะมีคนคล้ายกับเธอขนาดนี้โดยเฉพาะหุ่นนี้เหมือนเธอมากเลย ถ้าหากเห็นในทีวีอย่าว่าแต่คนอื่นเลยแม้แต่ฉันก็ยังดูไม่ออกเลย เห็นในทีวีหรอ สวัสดีค่ะคุณหมิงเคอร์ฉันชื่อปายเฮอเพิ่งมาที่กองถ่ายฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ปายเฮอเพิ่งมาวันนี้หรอ ที่จริงแล้วฉันเป็น stand-in ในกองถ่ายฝั่งตรงข้ามผู้กำกับหลางเรียกฉันมาวันนี้ สภาพแวดล้อมทางนี้ดีกว่าทางนั้น คุณมาจากกองถ่ายตรงข้ามหรอ งั้นคุณรู้ไหมว่าสปอนเซอร์ของกองถ่ายพวกเขาเป็นใครกัน คุณหมายถึงคุณหนูหลงชานชานหรอคะ เอ๊ะ เป็นเธอหรอ ตัวปลอมที่เอาของเคอเคอเดินไปเดินมาทุกวันน่าไม่อายจริงๆ เอาล่ะ จะแต่งหน้าอะไรอีก รอตั้งนานแล้ว ผู้กำกับกูกับซือทูเหยายังไม่มา ฉันว่าวันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายแล้วล่ะ มาแล้วมาแล้วผู้กำกับกูมาแล้ว เขามาได้ยังไง ผมขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าวันนี้ซือทูเหยามาไม่ได้แล้ว บทของเขา stand-in จะช่วยทำให้เสร็จเอง ท่านนี้คือตี้เจิงเยคุณตี้เขาเป็น stand-in ของซือทูเหยาโดยเฉพาะ ท่านประธานคนนั้นเป็นแฟนของหมิงเคอร์ไม่ใช่หรอ แต่พอเขามาถึงก็ไม่ได้บอกใครก่อน หรือว่าจะเป็นอย่างที่เขาลือกันเพราะพวกเขาเลิกกันแล้วจริงๆ สวัสดีค่ะคุณเป่ยหมิง ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอคุณที่นี่ <laughs> นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าให้คุณตี้ก่อนแล้วกัน ส่วนคนอื่นขึ้นไปทำความคุ้นเคยกับบริเวณหน้าผา ฉากนี้เป็นเรื่องที่นางเอกหนีจากทหาร และกระโดดลงไปบนหน้าผาโดยไม่ทันระวัง และพระเอกเป็นวีรบุรุษที่มาช่วยชีวิตนางเอกเอาไว้ ระหว่างการหลบหนีบนหน้าผาจะถ่ายหน้าของนางเอก ส่วนคนกระโดดหน้าผาเป็น stand-in ผู้กำกับกูคุณหมิงเคอร์ครับ ดูเหมือนว่าฝั่งคุณที่จะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ stand-in ของคุณหมิงเคอร์ครับ มีปัญหาอะไรหรอ หรือว่าฉันจะทำอะไรไม่ดี ฉันแก้ไขได้จริงๆนะ ไม่ใช่ปัญหาของคุณครับ ความหมายของคุณตี้คือเขาไม่ชอบแสดงคู่กับ stand-in นะครับ ดังนั้นกระโดดหน้าผาครั้งนี้หวังว่าเคอเคอร์จะมาด้วยตัวเอง หน้าผาด้านนั้นเป็นแค่ฉากถ่ายรูปแต่จริงแล้ว ตรงที่กระโดดเป็นภูเขาเทียม ทางกองถ่ายทำมาตรการความปลอดภัยเอาไว้ให้ดีมาก ไม่มีทางเกิดเรื่องขึ้นหรอกดังนั้น เคอเคอ หืม <sighs> โอเคค่ะ เอาแบบนั้นก็แล้วกัน เหมิงเชียนเหมียน เจ้าหนีไม่พ้นหรอก กลับไปกับพวกเราซะดีๆ ข้าเหมิงเซียนเหมียนจะมีชีวิตอยู่ก็เป็นองค์หญิงจือซวนจะตายก็ไม่ยอมเป็นเชลยต่อประเทศชาติเด็ดขาด ท่านอ๋อง ท่านกลับมาด้วยชัยชนะครั้งนี้ ไม่รู้ว่าฝ่าบาทจะประทานรางวัลอะไรให้ แปลกจัง รู้สึกเหมือนตกจากที่สูงจนหล่นลงมามันน่ากลัวมาก แต่ในตอนที่ได้เห็นเขาใจฉันกลับสงบลงอย่างไม่คาดคิด บอสทำเพื่อเอาใจคุณผู้หญิงอย่างหนักเลยจริงๆ ดูซาบซึ้งใจจริงๆ ช่วยไปทำบางอย่างให้ฉันหน่อย 1. ส่งลุงติ่งกลับไป 2. ส่งคนปกป้องพี่เลี้ยงกับย่าของเคอเคอร์เป็นการส่วนตัว 3. นำเป่ยหมิงชงออกมาหาที่ดีให้เขาได้ใช้ชีวิตที่เหลือ แล้วก็หาวิธีให้สือทูเหยาอยู่โรงพยาบาลตลอด 2-3 วันนี้ด้วย ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงจะเห็นแก่คุณชายที่ทำเพื่อเธอขนาดนี้ คืนนี้จะกลับบ้านด้วยกันได้ไหม ฉากนี้ในบทไม่มีนะ ทำไมผู้กำกับยังไม่บอกหยุดอีก นี่คือท่านอ๋องสู่เทียนเฮาเทพสงครามที่ฉันต้องการ ถ้าสามารถโน้มน้าวคุณตี้ให้มาเป็นพระเอกของเราได้คงดี คัทผ่าน เมื่อกี้ผู้กำกับ Perfect ผ่านทีเดียวเลย ฉากวันนี้เธอถ่ายเสร็จแล้วไปพักผ่อนเธอ คุณตี้ยังมีฉากต่อไปอีกหนึ่งฉาก ทำไมคุณตี้ถึงเริ่มถอดเกราะแล้วล่ะ หรือว่ามิงเคอร์ไปแล้ว เขาก็จะไม่ถ่ายแล้ว จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงล่ะ เขาคือเทพสงครามที่สมบูรณ์แบบที่สุดในสายตาของฉันไม่ได้นะ ฉันจะปล่อยเขาไปไม่ได้ เธอช่วยหน่อยได้ไหม เขาไม่เข้าใจเรื่องไงว่าตอนนี้ฉันไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับเขามากเกินไป คนโง่ ยังไงก็เริ่มถ่ายแล้ว วันนี้ยังมีอีกฉากหนึ่งถ่ายให้จบก่อนดีกว่า ผู้กำกับบอกว่าครั้งเดียวก็พอแล้วได้ไหม ถ้าครั้งเดียวไม่ผ่านพวกเขาจะหาคนอื่นมาแทน มีอะไรที่สามีเธอทำไม่ได้บ้างล่ะ เธอต้องมาใส่ให้ฉัน ถ้ายอมตามใจกับหมอนี่ครั้งหนึ่งก็ต้องมีครั้งหน้าอีกแน่ๆ ฉันควรจะไปจริงๆหรอ เคอ เรียกเธอว่ายังไงนะ ผมหมายถึงคุณมิงเคอร์ครับ ถึงเวลากินข้าวแล้วทุกคนกินข้าวก่อนนะ ตอนเที่ยงพักผ่อนสักหน่อยแล้วค่อยมาต่อกัน นายท่านยังไม่ได้ชิมสินะ อาหารในกองถ่ายอร่อยมากเลย นี่ ฉันเตรียมมาให้เธอโดยเฉพาะเลยนะ เร็วเข้าเร็วเข้าเตรียมตัวให้พร้อม เจ้านายจะมาเยี่ยมกองถ่าย แย่แล้ว หลงสุหยางมางั้นหรอ เดิมทีเขากับเยก็ไม่ลงรอยกันอยู่แล้ว ถ้าพวกเขาเจอหน้ากัน ฉันไปดูฉากตอนเช้ามาแล้ว ถ้าลงจากม้าของคุณยังไม่ค่อยดีเลย ความยากมันน้อยเกินไป เหรอ คุณต้องการยังไง ก็ต้องทำให้ม้าวิ่งอย่างบ้าคลั่งถึงจะดูเท่ในกล้องสิ เดิมทีม้าเดินช้าเกินไปแล้วก็การลงของคุณก็ต้องทำคล่องแคล่วอีกหน่อย ได้ ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนเรื่องถ่ายไว้ค่อยว่ากัน <laughs> กลับบ้านกันเถอะแต่ไล่ติ่งฉูไปแล้ว ต่อไปเขาจะไม่มาปรากฏตัวต่อหน้าเธออีก กลับบ้านดีไหม วันนี้จู่ๆเขาก็มาทำลายแผนการของฉันเลย ฉันไม่อยากกลับ นายก็รู้ว่าฉันไม่ชอบที่นั่น แล้วบังคับให้ฉันไปสนุกนักหรอ ทำไมถึงโทรหาเหลียนเฉิง แต่กลับไม่โทรหาฉันเลยล่ะ ฉันควรจะใช้โอกาสนี้เตือนเขาว่าเขามีไส้ศึกอยู่รอบตัว นายจะผู้ร้ายได้เหลียนเฉิงไม่ชอบให้คนรู้เบอร์ส่วนตัวของนายมากเกินไปไม่ใช่หรอ เขาไม่ชอบใช้เบอร์ส่วนตัวในการจัดการเรื่องงาน แต่พวกคุณไม่เคารพเขาเลยสักนิด พี่ชายของฉันก็แค่โทรถามเฉยๆ ในทันทีเขาก็ได้รับเบอร์ส่วนตัวของเขา ถ้าเป็นคนอื่นอยากจะก่อกวนเขาจะทำยังไง เธอจะบอกว่าหลงซูหานแค่โทรหาใครสักคนก็ได้เบอร์ส่วนตัวของเลียนเฉิงมาแล้วงั้นเหรอ นั่นเพราะพี่ชายของฉันเก่งตั้งหาก หลงซูหานไม่ใช่คนธรรมดา เธออย่าไปอยู่กับเขา กลับบ้านกับฉัน เธอต้องการอะไร ฉันจะให้เธอหมด ถ้าเธอไม่อยากเจอหน้าแม่ฉัน ฉันอยู่กับเธออาศัยที่บริษัทก็ได้ ฉันไม่คิดอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวถ่ายทำเสร็จฉันก็กลับแล้ว คืนนี้ฉัน ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะรักษาระยะห่างจากเขา แต่ตอนนี้ฉันยังควบคุมตัวเองไม่ให้คิดถึงเขาไม่ได้เลย คิดถึงอ้อมกอดของเขา คิดถึงการจูบของเขา ว้าว ไม่ได้ จะให้หลงซูหานเข้าใจผิดว่าฉันยังคบกับเยไม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่หลบ เยขอโทษนะ เฮ้ยไม่นึกเลยว่าเธอจะกล้าตบคุณเป่ยหมิงเย เป่ยหมิงเย เป่ยหมิงเลียนเฉิง หลงซูหาน เธอทำยังไงถึงได้เหมือนผีเสื้อที่ลอยอยู่ระหว่างผู้ชายสามคน กลัวอะไร มีฉันอยู่ เขาทำอะไรเธอไม่ได้หรอก ฉันตีเขา เธอไม่อยากอยู่กับคุณ คุณขู่เธอไปก็ไม่มีประโยชน์ ฉันจะไม่ให้คุณรังแกเธออีก เมื่อกี้ฉันบุ่มบามไปเอง ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเธอ ขอโทษนะ กลับบ้านกับฉันได้ไหม ทางที่ถูกฉันตีแล้วแท้ๆ ยังคิดจะพาฉันกลับบ้านอีก ทำไมเขาต้องทำให้ตัวเองลำบากขนาดนี้ด้วย นี่คือผลที่ตามมาหลังจากฉันกลับบ้านกับคุณ ถ้ามันลึกกว่านี้ ฉันยังจะยืนอยู่ตรงนี้ได้หรอ ในกองถ่ายมีคนเยอะแยะ ระวังมีคนถ่ายได้ แล้วยังมีข่าวลือที่ไม่สมเหตุสมผลอีก เด็กน้อย ฉันรู้วันนี้คุณมาทำไม แต่ฉันไม่ชอบ ดูสิว่าเช้านี้ทุกคนต้องเสียเวลาไปเท่าไหร่ก็เพราะคุณ เป่ยมิงเย อย่าให้คนอื่นคิดว่าคุณเหมือนเด็กที่ยังไม่โต กลับไปในที่ที่คุณควรอยู่ไปเถอะ เคอเคออย่ามาทำลายงานของฉันนะ คุณที่รับปากแล้วว่าจะถ่ายฉากตอนบ่ายให้เสร็จ คุณบอกว่าต้องเพิ่มความเร็วให้ถึงไหน ก่อนหน้านี้ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะวิ่งความเร็วอย่างน้อย 40 กิโลเมตร คุณคิดว่าท่านแม่ทัพจะปล่อยให้มาวิ่งเร็วแค่นี้ในสถานการณ์ฉุกเฉินงั้นเหรอ ความเร็วต่ำกว่า 60 ฉันก็ไม่ทาย 60 กิโล โดดลงมาจากม้า เขาบ้าไปแล้วหรือไง